สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี๋แพ็คคู่ครับ ลงเล่นโคลนพี่น้องนู่น 204 ปั่นอยู่นู่นครับ Sany SY 204 <laughs> เอาลุยไปแล้วลุยไปแล้ว ส่วนนี้พี่บิ๊กครับ Sany SY 215C Super ACE เอ้า อุ้ย เจอโคลนก็ทำงานยากหน่อยครับนะทั้งโคลนทั้งต้นกก ปั่นมากองกัน ปลาช่อนปลาชะโดเยอะเหมือนกัน นี่เป็น ACE ปัจจุบันก็มี 205H มาอีกนะครับ แล้วก็ค่าตัวไม่แรง ดูแลโดยแม็กซานี่ ปัดมา เอ้ยเดี๋ยวมีปลาไหม โอ้ลุยมาแล้วครับ จริงว่าจะรีวิวแพ็คคู่พี่น้องแต่มันไม่ได้ เพราะว่า204เดินไปนู่นครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวตามไป ดูตัวเต็งครับตัวเต็งก่อน 215C อ๋อ เล่นโคลนนะครับ อ๋อ204แกเจอปลานะแกไปเปิดน้ำนะครับเจอปลาก็ให้ชาวบ้านมา จับหน่อยเอาไป ประกอบอาหาร เครื่องยนต์ก็เหมือนกันนะครับ ใช้คอมมันเร็วทั้งสองรุ่น 204 ก็กับ 215 ก็ต่างกันแค่ ตีไปเลยประมาณตันครึ่งครับนะ ส่วนเครื่องยนต์ก็บล็อกเดียวกัน Mitsubishi CM50 นะครับ แต่ว่าปั๊ม K3B 204 อันนี้ K215 นี่ ACE นี่ K7 นะครับตัวเดินขายยาบ้าเหมือนกัน ก็ช่วงล่างนี่เขาจะยาวกว่านะครับ ACE นี่ roller จะอยู่ประมาณ8ตัว ทั้ง7ตัวครับ carrier 2ตัว ก็ ประกอบด้วยว่าผลิตที่แดนแผ่นดินใหญ่ครับ รถจากแดนมังกร ทั้งคู่นะครับ ซึ่งเข้ามาทำตลาดในเมืองไทย ก็เติบโตอย่างรวดเร็วครับ ปัจจุบันก็มีรุ่นใหม่ครับ140นะแต่ก่อน103 135ก็มีน้องแต่ว่า140ตัวท็อป
พอแล้ว สีสิ่งให้ปล่อยวาง
อ่ะ ลุยต่อพี่น้อง เอา ทางพุ่นเพนยืนทาอยู่ นั่นก็204ครับโอ้ลุยน้ำ คนเฒ่าคนแก่มาหาปลาปลาช่อนเยอะพี่น้องปลาช่อนเยอะครับ มันมุดโคลน ผมก็จะ เดินลำบากหน่อย ไปเลยคุณป้า ได้หลายวะเนี่ยได้หลายวะ โอ้10 โลวะนะ โอเคโอเค ได้คนละ2-3 โล 4-5 โล ระวังเด้อเพิ่นเวียงมานะ สิไปทางไหนสิไปทางใดนี่
มาข้างหน้านี่แหละมากับแมคโครนี่แหละ
โอ้จะมายืนทาบ่ อ่ะ อึบ อ่ะ อัน ปลาคอมันมุดโค่นบ่ หาบ่พอเนาะ อ๋อ ปลาไหลคือมีเอียนคือมี อ๋อ เขาไม่ได้ปล่อยมั้งเนาะ อ่ะ
สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
ได้กี่ตัวแล้วปลา เจ้าได้ตัวแล้ว
อ่ะ โอ้ชาวบ้านได้ปลากันเยอะครับ เดี๋ยวต้องซื้อไปต้มยำหน่อยพี่น้อง โอ้ ACE ACE จัดให้ครับ ตีใหญ่ตีใหญ่ตีเล็กครับอยู่ด้วยกัน ร่วมด้วยช่วยกัน ดูว่าจะมีช็อตเด็ดไหม เจอรถขุดนี่จมไหมพี่น้อง จะมีไหม ใส่ปลาไหลโอ้ ปลาไหลวะ <laughs> งูงูงู <laughs> งูไอ้ <laughs> งูอย่างงูปลาป่ะ นึกว่าปลาไหลน้องที่ไหนได้ งูลังแห โอ้ยจังจัง ก็เฮฮาปาร์ตี้ไปพี่น้อง ชมไปบนไปกับชาติเจริญทรัพย์ ซานี่ก็แม็กซานี่เลยครับปัจจุบัน เล็กๆจนใหญ่ๆใหญ่ๆก็มีครับ ลบๆก่อนโคลนกระเด็นพี่น้อง อยู่ไกลๆหน่อย ฮึบ ดูพี่น้องดูครับดูเอานะครับนี่ประมาณ20-30 ไร่มั้งนี่ ต้นกกนี่เขาสูบน้ำแห้งนะครับนะ แต่ว่า ต้องเอาโคลนออกก่อน ก็จะเอารถขุดมา แต่งครับนะ มากวาดหน้าดินกวาดเลนออกก่อน แล้วก็ใช้รถดำ ขุด ขนเข้าไปนะขนขึ้นไปครับนะ เดินไปละ ไปคู่กันเลยพี่น้องโอ้ผู้เฒ่าคุณ ได้ทั้งหอยได้ทั้งปลาปลาไหลปลาหมอ ปลาหมอปลาแพทย์คือกันหมอ
ไอ้
ฮะ
ปลาหมอกับปลาแพทย์บ่ครับ
แมน
แพทย์กับหมอมันก็ต่างกันอยู่เด้
ดี
หมอคือหมอหมออนามัย
อ๋อ
ถ้าเป็นแพทย์อยู่ในโรงพยาบาล
ดี อันไหนจบสูงกว่ากันล่ะ ปลาหมอกับปลาแพทย์อันไหนเรียนสูงกว่ากันเอา
อันนี้มันวัดคุณค่าบ่ได้นะครับ มันอยู่ที่คน
นี่ เอาว่าไป
ผู้จบแพทย์อาจสิบ่สูงก็ได้ผู้จบหมออาจสิสูงก็ได้ครับ
เอียน กับปลาไหลนี่คือกันบ่
ก็เรียนกับอะไร
บ่คือเนาะ
แต่ถ้าว่าไปแล้วมันก็ บ้านเฮาเนาะครับเนาะเอาภาษาอีสานก็เอียนก็คือแบบ ปลาไหลปลาไหลในภาษากรุงเทพเนาะครับเนาะบอกง่ายๆไป
โอเค แล้วปลาเข่งกับปลาหมอเนี่ยคือกันบ่
ถ้า
ฮะ โอ้ นะ
จะเฝ้าถามกับกำลังสับสน
ลูกพี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย ปีนี้
45ครับ
โอเค เท่าแล้วตัวเนี่ยเท่ายัง
โอ้ยก็ไว้กลางคนแล้วล่ะครับจะสิอยู่ได้อีกถึง10
ดี
ปีบ่
โอเคแกมาหาปลาขายปลาได้จักร้อยแล้วเนี่ย200ป่ะ
โอ้ได้หลายร้อยแล้วครับตั้งแต่มาบ่ได้ขายปลาเด้ขายบักหอยพร้อมบักหอยเชอรี่บักหอยจูบ
อ๋อ
ได้หมดครับ
โอเคโอเค
มีราคาเหมือนครับของอยู่นี่ครับ
จัดไปจัดไป
ว่าแต่มันเก็บเอา
ขอบคุณหลายๆครับไอ้ ครับครับ โอ้ ก็ฮาฮาพี่น้องฮาฮาครับภาษาชาวบ้าน อาจจะเดินบุก เดินไปใกล้ๆครับนะ ค่อนข้างจะหาทางไปยาก มุมนี้เห็นครับเห็นละ โอ้ค่อนข้างจะ ก็เพิ่งทำงานวันแรกพี่น้องอาจจะ ค่อยๆเป็นค่อยไป ต้องทำให้มันแห้ง ไม่งั้นรถดำก็วิ่งไม่ได้นะครับ เอา SANY มาช่วยกัน แพ็คคู่เลยให้ลง บ่อใหญ่ครับ SANY SY215C Super AC ไม่กลัวครับบ่อยันจมเลยพี่น้อง 204ฝั่งโน้น เอ จัดไปจัดไป ให้พี่น้องได้ชมกันเต็มอิ่ม นี่ครับใบแท็ก80ก็มีประโยชน์อย่างนี้ เวลาลงโคลนลงตม นะ ลงในน้ำเพราะว่าน้ำหนักรถนี่โอ้215เนี่ย22 ตันนะครับ ไม่ธรรมดา นะ ถ้า204ก็ ประมาณ20 ตันครึ่งนะครับ โอ้ มาเลยครับมาแล้วครับ <laughs> เออ ตุ๊บ อ่ะบิดตัวหน่อย ก็ บูมาบูกีนี่ช่วยได้เยอะ ปึ๊บ ตัวเดินขายยาบ้านะครับช่วงล่างเขาเฟรมเป็นตัว X เสริมด้วยเหล็ก2แฉก กัน ล้อนำอ้าเมื่อถูกใช้ไปนานๆครับนะ ชั่วโมงบินเดี๋ยวต้องถามคนขับนะว่ากี่พันชั่วโมงแล้วคันนี้ น่าจะไม่ต่ำกว่า 4,000 นะครับนะ อ๋อ 0.93 ลูกบาศก์เมตร แต่ว่าบุกี้ใหญ่มากเลยนะ โอ้โหค่อยๆครับเดี๋ยวมันต้องหล่น เพราะว่า ถ้าแกวางแรงก็จะกระเด็นกระดอนนะน้องอึ๊บโอ้ อ๋อ สุดอิหลีครับ งานนี้ สนใจ Sany ก็แม็ก Sany ครับหรือว่าสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ ก็กองไว้ครับกองไว้ ถ้าได้ บูลโดเซอร์ครับพี่น้อง บูลโดเซอร์มาดันนี่แป๊บเดียวแล้วครับ อ๋อ ขอตัวกันพี่น้องเพราะว่า ขออนุญาตไปดื่มน้ำก่อนครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อนะ ที่ลงบ่อลึกๆเดี๋ยวจัดให้ครับ จบด้วย Sany SY 200C ก็ แล้วก็ 215C Super ACE ครับ แพ็คคู่อาจจะอยู่ไกลครับนะ ดูแลโดยแม็ก Sany ปัจจุบัน ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ